สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Reading ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การเปลี่ยนข้อมูลธรรมดาธรรมดานะครับ ให้กลายเป็นเรื่องเล่าที่ทั้งทรงพลังแล้วก็เอ่อเข้าใจง่ายขึ้น ด้วยการนำเสนอผ่านภาพ หรือที่เรียกว่า data visualization
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะกลั่นเอาสาระสำคัญจากหลายแหล่งเลยนะ ทั้งบทความวิเคราะห์ตัวอย่างดีๆ แล้วก็มีสรุปจากหนังสือ Storytelling with Data ของ Cole Nussbaumer Knaflic ด้วย รวมถึงพวกแนวทางการออกแบบกราฟพื้นฐานต่างๆ ค่ะ
อือฮึ
เป้าหมายก็คือให้เห็นภาพชัดๆ ว่าแค่เราเลือกกราฟให้ถูก ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เน้นจุดสำคัญ ก็เปลี่ยนข้อมูลที่ดูน่าเบื่อให้เป็นเรื่องที่แบบ ดึงดูดใจแล้วก็โน้มน้าวใจได้เลย
น่าสนใจมากครับ เพราะหลายทีเลยนะ ข้อมูลดีๆเนี่ยถูกมองข้ามไปเฉยเลย แค่เพราะว่านำเสนอไม่เป็น แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทำกราฟให้สวยๆสินะ แต่มันคือการโน้มน้าวใจเลย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย มันจะต่างจากการวิเคราะห์ที่เราทำเพื่อหาคำตอบเองนะ อันนั้นเราเรียกว่า exploratory analysis
อ๋อ ที่แบบดูทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ดูทุกแง่มุมไปเรื่อยๆ แต่พอเราจะสื่อสารออกไปเนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็นโหมดอธิบายหรือ explanatory analysis คือเลือกมาเลยประเด็นไหนคมสุดเอามาเล่าเรื่อง คุณ Knaflic เนี่ยเขาย้ำมากว่าต้องแปลงข้อมูลเป็นภาพ เป็นเรื่องราวที่คนทั่วไปรู้สึกเอ่อเชื่อมโยงได้ง่าย ๆ
อืม การสื่อสารนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ งั้นการสร้าง Data Story ที่ดีนี่ต้องเริ่มจากอะไรก่อนครับ
ต้องเริ่มจากการเข้าใจบริบทก่อนเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะต้องถามตัวเองก่อนว่า ใครคือคนที่เรากำลังจะคุยด้วย เขารู้อะไรมาบ้าง หรืออาจจะมีมุมมองความเชื่อบางอย่างกับเรื่องนี้อยู่แล้ว
อือหือ
จากนั้นก็หาไอเดียหลักของเรื่องให้เจอ แบบว่าถ้ามีเวลาแค่ สาม นาที จะบอกอะไรให้เขาเข้าใจได้เร็วที่สุด
สาม minute story ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วสุดท้ายคือเราอยากให้เขาคิดหรือทำอะไรต่อหลังจากฟังเราจบ
พอรู้ทิศทางแล้วก็มาถึงเรื่องการเลือกภาพที่จะใช้เล่าเรื่อง หรือ choose an appropriate visual display เห็นว่าคุณ Knaflic มีแนะนำเรื่องประเภทกราฟด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ เธอมักจะแนะนำกราฟแท่งหรือ bar chart เป็นพิเศษเลย เพราะมันค่อนข้างตรงไปตรงมานะ คนส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยอยู่แล้ว ใช้เทียบข้อมูลระหว่างกลุ่ม หรือดูการเปลี่ยนแปลงตามเวลาก็ง่าย
อืม
แต่กราฟอื่นๆ ก็มีประโยชน์นะคะ อย่างกราฟเส้นหรือ line chart เนี่ย จะดีมากถ้าอยากโชว์การเดินทางของข้อมูลตามเวลา กราฟพื้นที่ area chart ก็คล้ายๆกัน แต่จะเน้นเรื่องปริมาณ ส่วน scatter plot ก็เอาไว้ดูความสัมพันธ์
แล้วกราฟวงกลมล่ะครับ เห็นใช้กันเยอะ แต่ก็มีคนบอกว่าไม่ค่อยดี
อ๋อ ใช่ค่ะ กราฟวงกลมหรือ pie chart เนี่ยต้องระวังนิดนึง คือสมองคนเราไม่ค่อยถนัดเทียบขนาดมุม หรือพื้นที่วงกลมเท่าไหร่ ถ้าชิ้นส่วนมันขนาดใกล้ ๆ กันมาก ๆ นะ จะดูยากทันทีเลย
เข้าใจเลยครับ คือเลือกอันที่มันสื่อสารไอเดียหลักของเราได้ชัดสุด แล้วก็เป็นมิตรกับคนดู ไม่ต้องให้เขามานั่งเพ่งนั่งตีความตัวกราฟอีกที แล้วพอเลือกกราฟได้แล้ว เรื่องกำจัดสิ่งรบกวนหรือ eliminate clutter ล่ะครับ อันนี้ทำยังไง
มีคนเคยพูดไว้น่าสนใจนะ ว่าความสมบูรณ์แบบไม่ใช่การไม่มีอะไรจะเพิ่ม แต่คือการไม่มีอะไรจะเอาออกได้อีก
โอ้โห คมเลย
นั่นแหละค่ะ คือเป้าหมายเลย ลบเส้นกรอบ เส้นตาราง สัญลักษณ์ข้อมูลที่ไม่จำเป็นทิ้งไปบ้าง แล้วก็ใช้พื้นที่ว่างหรือ white space ให้เป็นประโยชน์ มันจะช่วยนำสายตาทำให้ข้อมูลที่เราอยากโชว์มันเด่นขึ้นมาจริง ๆ
ทำให้ดูสะอาดตาขึ้นเยอะเลย แล้วก็มาถึงการเน้นจุดสนใจหรือ focus attention อันนี้ทำยังไงให้คนมองไปในจุดที่เราต้องการเป๊ะๆครับ
อันเนี้ยต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า คุณลักษณะที่ดึงดูดสายตาทันทีค่ะ หรือ pre-attention attributes คุณลักษณะพวกนี้คือสิ่งที่สมองเรารับรู้ได้ในเสี้ยววินาทีเลยนะ โดยไม่ต้องตั้งใจคิด เช่น สี ขนาดหรือตำแหน่งที่มันต่างจากพวก
อ๋อ ที่มันเด่นเด้งออกมา
ใช่ใช่ Knaflic แนะนำให้ใช้สีเทาเป็นสีพื้นๆไป แล้วใช้สีสดๆ แค่สีเดียวพอ เน้นจุดสำคัญที่เราอยากให้คนเห็น อย่าไปใส่สีรุ้งมาเต็มกราฟ หรือทำกราฟเป็นสามมิติ เพราะมันจะหลอกตาทำให้ตีความขนาดผิดเพี้ยนไปได้ง่าย
ให้มันดูเป็นระเบียบ สบายตา ความสวยงามที่เหมาะสม นี่ก็ช่วยให้ข้อมูลดูน่าเชื่อถือขึ้นได้เหมือนกันนะ
ๆ แน่นอนค่ะ เรื่องความสวยงามหรือ aesthetics เนี่ย มันช่วยได้จริง ๆ ทำให้คนเปิดใจรับข้อมูลเราง่ายขึ้นด้วย แล้วก็มาถึงส่วนสำคัญที่สุด คือการเล่าเรื่องหรือ tell a story มันเอง
ครับ
เราก็ใช้โครงสร้างเรื่องเล่าที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ อาจจะมีจุดเริ่ม มีปมปัญหา มีบทสรุป แล้วก็ใช้ชื่อกราฟ หัวข้อสไลด์ต่างๆ ให้มันสื่อความหมายหลักไปเลย ไม่ใช่แค่บอกว่ากราฟนี้เกี่ยวกับอะไร
หมายถึงยังไงครับ ยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ค่ะ เช่น แทนที่จะเขียนหัวข้อว่ากราฟยอดขายรายเดือนเฉยๆนะ อาจจะเปลี่ยนเป็นยอดขายเดือนนี้พุ่งสูงสุดในรอบปี พิจารณาเพิ่มสต็อกด่วน อะไรแบบนี้
โอ้โห เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย การใส่หัวข้อแบบนั้นเปลี่ยนมุมมองไปเลยจริง ๆ แล้วมีตัวอย่างที่เอาหลักการพวกนี้มาใช้ได้น่าสนใจไหมครับ จากแหล่งอื่นอย่าง Juice Analytics ที่บอกไว้ตอนต้น
มีค่ะ มีตัวอย่างสนุกๆ ที่เขาผสมผสานทั้ง Data Viz Interactivity คือการโต้ตอบได้แล้วก็การเล่าเรื่องได้ดีมาก อย่างโปรเจกต์ชื่อ Why Do Cats and Dogs อันเนี้ยเขาใช้ข้อมูลจาก Google Trends มาตอบคำถามน่ารักน่ารักที่คนชอบ search เกี่ยวกับหมาแมว
อ่า <laughs> น่าสนุกดี
หรืออีกอันชื่อ Redistricting as Mini Golf อันนี้เจ๋งมาก เขาอธิบายเรื่องซับซ้อนอย่างการแบ่งเขตเลือกตั้งผ่านการเปรียบเทียบกับการเล่นมินิกอล์ฟนะคะ
โอ้โห การเปรียบเทียบแบบนั้นช่วยได้เยอะเลยนะ ทำให้เห็นภาพง่ายขึ้นมาก
ใช่ค่ะ หรืออย่างตัวอย่าง ยู เอส Gun Death ที่เขาไม่ได้นับแค่จำนวนผู้เสียชีวิต แต่ใช้ข้อมูลปีชีวิตที่ถูกพรากไปหรือ stolen years แทน
อืม
อันนี้มันกระแทกใจสร้างผลทางอารมณ์ได้แรงกว่าแค่เห็นตัวเลขเยอะเลย
แสดงว่า Data Storytelling มันทำงานกับทั้งเหตุผลและอารมณ์เลยนะ
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างพวกนี้ชี้ให้เห็นว่าการผสมผสานเทคนิคต่างๆ ทั้งภาพการโต้ตอบ โครงเรื่องที่ดี มันสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งแล้วก็ส่งผลกระทบได้จริง
สรุปแล้วพลังที่แท้จริง อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีข้อมูลเยอะแค่ไหน แต่อยู่ที่ความสามารถของเราในการสื่อสารเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลนั้น ออกมาให้ชัดเจน น่าติดตามแล้วก็โน้มน้าวใจผู้ฟังได้
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นสิ่งที่อยากชวนให้ลองคิดต่อก็คือ ลองมองข้อมูลรอบๆตัวเราดู ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน หรือข่าวสารที่เราเห็นทุกวัน แล้วลองถามตัวเองว่า อืม มันมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่ รอให้เราหยิบมาเล่าให้คนอื่นฟังบ้างหรือเปล่า
ชอบเล่มนี้ไหมครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า